วันนี้แมตช์กระพงยักษ์นะครับเป็นแมตช์ซ้ำแมตช์ที่สองแมตช์นี้ก็เรียกว่าแมตช์ถอนคืนนะครับจากคราวที่แล้วเราฝากแชร์กันไว้ขาดทุนกันไว้วันนี้เรามาใส่เพิ่มแต่ต้องเอาคืนให้ได้วันนี้อย่างน้อยต้องมีสิบตัวถึงจะถอนทุนคืนทั้งหมดนะครับโอเคส่วนคนที่มีความแค้นลึกซึ้งส่วนตัวนี่คนนี้ ความแค้นลึกซึ้งส่วนตัวไม่รู้วันนี้จะถอนคืนหรือเปล่า
แมตช์ที่แล้วส่งแชร์ไว้แล้วแต่แมตช์นี้เราจะต้องเปียร์ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะเจ็บสะสม
เดี๋ยวเรามาแนะนำตัวเบ็ดก่อนเริ่มนะครับวันนี้แมตช์ปลามใหญ่มากนะครับเราหลายคนถามมาเกี่ยวกับเบ็ดที่ผมใช้ปกตินะครับเวลาตกปลาเช้านะครับปลาเช้า เอ่อเบ็ดสามทางที่ใส่ข้างล่าง จะเป็นตัวนี้ตัวนี้คมมากนะครับจะเป็น Mustad Ultra Point สี่ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ นะครับ สี่ สี่ เอ็กซ์ จะมีตั้งแต่เอ่อสองสองตัวนี้เป็น สาม เอ็กซ์ นะ ตัวตัวบางๆนี่ใส่ปักตัวนี้ตัวต่ำนิ้วตัวนี้ก้านยาว สาม เอ็กซ์ และตัวนี้แข็งสุดๆตัวนี้ที่ไปมาทั่วโลก <laughs> ที่ผมไปแมตช์นู้นแมตช์นี้ประเทศนู้นประเทศนี้ลุยๆจะเป็น สี่ เอ็กซ์ สี่ เอ็กซ์ เนี่ยแต่ผมใช้ตัวเล็กมาใส่กับปลาเช้าเช่นว่าไม่ง้างและคมมากตัวนี้ สี่ เอ็กซ์ Mustad Ultra Point นะครับก็แนะนำไว้เห็นถามกันเยอะว่าใช้เบ็ดอะไรวันนี้ทางเอ่อ Mustad ที่นอร์เวย์นะครับส่งมาให้ทดสอบก็ลองใช้ดู
ไปไกล
ยังไม่รู้ปลากิน
ไม่เหลือ ตาปั่นเก็บแล้วไม่ทัน เรียนมาด้วย เอ้ายังอุตส่าห์จะโดนอีกกู
โอ้
โอ้ยมีหกมั้งเนี่ย
หนึ่งตัวนับหนึ่งตึกตึงห้าร้อย
ตรงไหนงงเนี่ย
ไม่รู้แล้วตอนนี้
หลุดยัง โอ้โหโอ้เมื่อกี้ มันลุกเบ็ดล่างเบ็ดบน ไปไกลๆมันให้มันไปอยู่ไกลๆอ่ะ
ให้ไปอยู่ตรงกลางอะนะ
โอ้ให้อยู่ตรงกลางแล้วหวดกันเลย
ทำปลาโลสักสองตัน
ที่บอกให้บอกว่าเนี่ยถ้าลงปาโลรับแขกไว้ครับ
อืมปลาโลสักสองตันนะน่าจะ work ผมลอง
หมุนอยู่เฉยเลย ซ้ายนะซ้ายซ้ายนะซ้ายนะ ไปต่อแล้ว แน่นจริง
ไม่นิ่งตัวนี้มันเหมือนจะผลักออกไม่ป่า
นี่โดนหลังไหน
โอ้นะ
ใช่ใช่วันวันธรรมดานี่ได้เลย ถูก มาจะเดินท่อน้ำทิ้งเดินระบบเดิมไม่ต้องไปถามเดี๋ยวเขาหาเราไม่ได้เคลียร์งานกัน ก็เข้าไปถามว่าเข้าไปถามพี่ธเนศ เออเดินท่อเดน เออเดินท่อเดนแล้วเดินระบบเหมือนเดิม อ่ะโอเคนะ อืมแล้วก็ตัวไอ้โค้กวางไอ้นี่ด้วยไอ้ นะฮะ
แน่ แน่นอน
อืม
งงดิ
แล้วก็ตัวท่อที่มันเบี้ยวด้วยทำไมวะ
อีกห้าร้อย
ท่อ
นี่ไง ห้าร้อย โดนฝั่งนู้น ปลาบ่อนี้มันใหญ่กินแล้วมันพลาดไปพลาดมา ก็ถ้ารู้จริงก็ปล่อยปล่อยต้องปล่อยเขาอัด กินยากมากปลาใหญ่มันตื่น แต่ละคนกว่าจะได้นี่ โดนอีกแล้ว
วังเวงมากเลยอ่ะ ทั้งกอทั้งเคาะปักปลายาง กริบมาก สงสัยเที่ยวนี้จะส่งแชร์อีกแล้ว เก็บหนัก อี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 
มันอุ้ย แม่งเอ้ยกินยากอยู่แล้ว มีปลากินยากมากครับไปรีดข้างรหัสมาโอ้โหมันอยู่เป็นฝูงเลยเมื่อกี้เมื่อกี้อยู่เป็นฝูงเลยคือพอตัวนี้ติดปุ๊บมันบูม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 เห็นแบบอยู่เป็นฝูงเลยแต่อันนี้ปลาใหญ่ไม่กินเข้าเสาแรกงัดงัดงัดพอออกมาปุ๊บมันกลับเข้าไปเสาสองอีกทีติดติดจนมันเหนื่อยแล้วก็เลยดึงออกมาได้ ก็ ต้อง iron bumper นี่แหละ
บอก มึงกำไว้ตลอดนะมึง มุดลงไปปล่อยในน้ำมัน
ศึกครั้งนี้ใหญ่หลวงและหนักหนาสากันกว่าที่คิดไว้เยอะหนักมาก ปลาใหญ่ไม่กินถ้านับนับนะวันนี้พูดตรงๆเลยปลาที่กินแล้วติดปากอ่ะ จริงๆอ่ะ ผมเห็นว่ามีมาสักสิบกว่าตัวมั้งสี่สิบคนเนี่ยที่กินแล้วติดปาก นอกนั้นก็เกี่ยวซะส่วนมาก อาจจะมีชงมีโฉบบ้างคือไม่ตั้งใจกินแต่ว่าก็เกี่ยวหลังซะเยอะของผมก็เกี่ยวเอาเอาง่ายๆเลยคือ เราหมุนๆมาเนี่ยปลามันนอนกองอยู่ เราหาเจอมันอยู่ตรงไหน คือมันไม่ได้ผิดที่อะไรเลยมันเป็นที่ปลาแล้วก็องค์ประกอบทั้งหมดคือปลามันใหญ่มากปลาใส่สี่ใส่ห้าเงี้ยแล้วคนตกเยอะๆก็ทำให้ปลาตื่นเป็นธรรมดานะครับ เดี๋ยว คือ ทางบ่อเนี่ยเขาเหมาปลาหมดแล้วนะครับคนจับเราก็ต้องเอาปลาออกให้หมด นะครับไม่งั้นปลาก็ต้องคืนบ่อไปเดี๋ยวเขาจะให้ตกเหยื่อสดกันให้หมด ก็ก็ต้องเอาคืนนะตัวตัวละห้าร้อย เดี๋ยวก็ตกเหยื่อสดกัน ก็ก็ต้องใช้ช็อคใหญ่ขึ้นมาหน่อย อันนี้ก็เป็นเป็นฟูโรนะเพราะว่าที่ใช้ฟูโรนะครับนี่ฟูโรของมาสตาร์ผมใช้ ฟูโรมันจะมีสารเคลือบ ทำให้ทนต่อการเสียดสีของเหงือกปลาแล้วก็อย่างที่เมื่อกี้เห็นผมอัดติดติดตรงใน รหัสเนี่ยครับ อัดปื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 ดไม่ขาดเพราะว่ามีฟูโรมันมันเคลือบมันแข็ง นะตอนนี้จะผูกใหม่นะครับให้มันยาวขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องตกเหยื่อสดนะครับ เดี๋ยวลองดูผมว่าเหยื่อสดก็คงไม่ดีหรอกเดี๋ยวคงสับกันเหยื่อสดเหยื่อปลอมเหยื่อสดเหยื่อปลอม ลองดูกัน
ประตูกระจาย ประตูกระจาย
ทำไมในเสาไม่มีปลา
ยันไส้เลย นั่งมองอยู่ทำไมทำไม่วัดว่าสายมันวิ่ง
โอ้โห
มันรู้ตัวหรือยังเนี่ย
จ่ายเขาไปด้วย
ไม่พี่ทำไมผมเดินมาพวกมึงกินใหญ่เลยวะ
ไหนผม
โทษนะวีร่อนร่อน เออร่อนร่อน
ร่อนกินเลยอ่ะร่อนกินอีกแล้ว
เรามันสายมือเหม็นโอ้โห
ดีกว่าผม
อย่าวัดนะอย่าวัดนะ
ทำอะไรทำอะไร
มาจั่วเหยื่อปลอมท้ายบ่อเงียบมันเงียบกูเดี๋ยว เหยื่อสดกันหมดเลย มากอพัดเดเล่เงียบเงียบโอ้โหคนเดียวเลยแหละประมาณเนี้ย ยี่สิบสามสิบเมตรกอพัดเดเล่ สีใหม่สีใหม่ ไม่กินโอ้โหไม่กินจริงๆวันนี้ปลาปลามันใหญ่ตื่น อืม อืม โอ้พันเล่พันเล่พันเล่สีใหม่ เข้าข้างแก้มพอดีเลย โอ้ นี่ ขนาดกิน <laughs> นี่ขนาดตีคนเดียวเนี่ยดูมันกินกินไม่ไม่ไม่เต็มที่อ่ะแต่เนี่ย ถ้าเบ็ดไม่แข็งนะ ไม่ใช่มาตัดซอติซึม สี่ เอ็กซ์ นะ คงง้างเนี่ยโหเต็มรักเลยพัตเล่สีใหม่ กินยากวันนี้พูดตรงๆยากจริงๆ <laughs> แต่ก็ได้ตึงๆอีกห้าร้อย เย้ และแล้วโอ้ ก็เพี้ยนไปหมดสดมั่งปลอมมั่ง วันนี้ เฮ้ยวันนี้ได้แล้ว เราทำสกอร์ขึ้นมาแล้ววันนี้ ถอนทุนกำไรนิดหน่อยแต่เราเหลือแชร์ครั้งที่แล้วเราส่งไว้ โอเควันนี้ก็จบแล้วครับ สนุกนะครับปลาใหญ่เป็นธรรมดาวันนี้ปลากินยากนะครับเป็นเพราะว่าหลายๆอย่างนะครับ ปลาใหญ่ก็อย่างนี้แหละครับเราต้องพลิกแพลงสถานการณ์ให้เหมาะสมวันนี้สุดๆก็คือที่มันเข้ารหัสครับปลาอยู่ข้างรหัสนี่แบบกว่าจะงัดออกมาได้แต่ละตัว ก็ใช้ได้เลยตอนนี้ก็จบเพียงแค่นี้ครับก็ฝากไว้เวลาเรามาตกปลากระพงใหญ่นะครับกับปลากระพงขังอย่างเงี้ยเราต้องมีอุปกรณ์ให้พร้อมนะครับอย่างผมผมใช้คันที่ค่อนข้างใหญ่นะครับไม่ได้เวอร์วังไปนะครับเพราะว่าเวลาที่มีกินหลายคนเงี้ยบางทีเราต้องผ่านคนมากมายนะครับเราก็ใช้อุปกรณ์ที่สามารถ control ปลาให้อยู่ภายใต้การควบคุมของเรานะครับก็นั่นแหละครับฝากไว้แต่วันนี้สุดยอดประทับใจมากปลานิลที่นี่โอ้โหเมียปลานิลนี่ โลกว่า สุดยอดอะปลานิลนี่ได้ปลานิลตัวใหญ่นี่ตื่นเต้นกว่าปลากระพงอีกแต่นี่แช่น้ำแข็งนะแข็งนะโอเค สุดยอดวันนี้